สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการวัดความยาวในระดับชั้นป สาม นะคะ ในแบบฝึกทักษะหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ เราได้วิเคราะห์โจทย์ไปข้างต้นแล้วนะคะ ว่าเป็นโจทย์ปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะมาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อที่สาม นาวินล้อมรั้วด้วยลวดหนามสามรอบนะคะ โดยแต่ละรอบใช้ลวดหนามยาวเท่าๆกัน เมื่อครบสาม สาม สามรอบ ใช้ลวดหนามไปทั้งหมด ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เซนติเมตร นาวินใช้ลวดหนามล้อมรอบแต่ละรอบยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าใช้ลวดหนามเนี่ยสามรอบใช่ไหมคะ โดยทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้ ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ โจทย์ถามว่าเฉลี่ยหรือว่า เอ่อ ใช้ลวดหนามล้อมรอบแต่ละรอบเนี่ยยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เป็นการเฉลี่ยแต่ละรอบนั่นเองเนาะ เป็นการเฉลี่ยเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการหารนะคะ เราจะใช้วิธีการหารสั้น หารสั้นเข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเขียนเหมือนเดิมเลยนะคะ เขียนหน่วยลงไป ข้อนี้มีหน่วยเป็นอะไรบ้างคะ ข้อนี้มีหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตรนะคะ เหมือนเดิมเขียนลงไปเลย เมตรเซนติเมตรนะคะอ่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไปดูคำถาม ไปดูโจทย์ปัญหาสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ นาวินล้อมรั้วด้วยลวดหนามสามรอบนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้ โดยแต่ละรอบใช้ลวดหนามยาวเท่าๆกัน เมื่อครบสามรอบใช้ลวดหนามไปทั้งหมด ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เซนติเมตร ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นคำถามนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะ โดยนำจำนวนที่มากกว่าขึ้นก่อน หรือว่าจะเป็น อ่า สามรอบขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ครูจะนำจำนวนที่มากกว่าขึ้นก่อน ก็คือ ห้าสิบ เมตรกับ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เขียนลงไปเลย ใช้ลวดหนามทั้งหมดนะคะอ่ะ สีแดง สีแดงมองชัดเจนไหมคะ ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสี สีดำเนาะ สีดำ ใช้ลวดหนามทั้งหมด ห้าสิบเมตร สี่สิบเซนติเมตรนะคะ ล้อมรั้วด้วยลวดหนาม ล้อม ล้อมรั้วด้วยลวดหนาม สามรอบ เขียนหน่วยลงไปด้วยนะคะ จากนั้นเราจะใช้วิธีการหารสั้นนะ หารสั้นเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง เครื่องหมายหารสั้นนะคะ จะตรงข้ามกับเครื่องหมายหารยาว เป็นยังไงเอ่ย ผลลัพธ์จะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว นักเรียนก็เขียนลงไป ห้าสิบ เมตรนะคะ สี่สิบ เซนติเมตร อ่า หารด้วย สาม นะคะ อ่ะ ลองหารดูสิ หารเหมือนหารยาวนั่นแหละ แต่ว่าผลลัพธ์จะอยู่ข้างล่างนะคะ หารทีละจำนวนเลย สาม หาร ห้าสิบ ได้อะไร หาร ห้า ก่อนแล้วกัน สาม หนึ่ง สาม ใช่ไหมคะ สามคูณหนึ่ง เท่ากับ สาม เนาะ เนี่ย สามคูณหนึ่ง เท่ากับ สาม นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนำไปลบกับ ห้า ก็จะเศษ สอง เป็น ยี่สิบ สามคูณอะไรได้ ยี่สิบ สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เกินนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ หก สาม หก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เศษ สอง นะคะ สอง เมตรในที่นี้ พอแปลงเป็นเซนติเมตรก็จะได้ สองร้อย เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็หารต่อเลย สามคูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ สามคูณแปด เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ใส่เลข แปด โอเค สามคูณอะไรได้ ศูนย์ ก็คือ ศูนย์ นั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการหารก็จะได้คำตอบเป็น สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นนักเรียนก็ไปเขียนคำตอบค่ะ เขียนคำตอบไปดูซิ โจทย์ถามอะไร นักเรียนก็เขียนตัวนั้นลงไปเลย เนาะ ใช้ลวดหนามล้อมรั้วแต่ละรอบยาว ใช้ลวดหนาม ย่อได้นะคะตัวนี้ แต่ละรอบ ยาว อ่ะ แค่นี้ก็ได้นะคะ อ่ะ จากนั้นไปตอบเลยค่ะ ตอบเลย นาวินใช้ลวดหนามล้อมรั้วแต่ละรอบ นาวิน ใช้ลวดหนามล้อมรั้ว แต่ละรอบ ยาว สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร ต่อด้านล่างได้นะคะ แปดสิบ เซนติเมตร อ่ะ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆ ตรงคำตอบต้องเป็นเลขไทย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้อที่สามนะคะ เป็นการหารข้อที่สาม ตอบ สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร นั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ต่อไป ไปดูข้อที่สี่นะคะ มาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์ก่อน ภารดี ถักดอกไม้จากไหมพรม แปด ดอก ถ้าดอกไม้แต่ละดอกใช้ไหมพรมยาว แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เท่าๆกันทุกดอก ภารดีใช้ไหมพรมถักดอกไม้ทั้งหมดกี่เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ถ้าดอกนึงเนี่ย หนึ่งดอกใช้ แปดร้อยห้าสิบ สองดอกก็คือคูณสอง ใช่ไหมคะ แต่นี่เขาบอก แปด ดอกเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องคูณด้วย แปด นั่นเองนะคะ นำ แปดร้อยห้าสิบ ไปคูณ แปด นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบนะ อ่ะ ไปดูเลย วิธีการเขียนวิธีทำก็เหมือนเดิมนะคะ เขียนหน่วยไว้ก่อน ข้อนี้มีหน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยตรงนี้จะเป็นมิลลิเมตร แต่เวลาโจทย์ต้องการให้ตอบ โจทย์ต้องการตอบเป็นเซนติเมตรนะคะ แสดงว่านักเรียนเขียนมิลลิเมตรไปข้างบนได้ แต่เวลาตอบเนี่ยนักเรียนจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ดอกไม้แต่ละดอกใช้ไหมพรมยาว ใช้ไหมพรมนะคะ ใช้ไหมพรมเท่าไหร่เอ่ย แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ภารดี ถักดอกไม้ ไหมพรม นะคะ กี่ดอกคะ แปด ดอกนะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาการคูณ อ่า นักเรียนก็คูณหาคำตอบมานะคะ จากนั้นนักเรียนก็ตอบเลย ภารดีใช้ไหมพรมถักดอกไม้ทั้งหมด ภารดี ใช้ไหมพรม ถักดอกไม้ อ่า ได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ทีนี้หน่วยที่เราได้ออกมามันจะเป็นมิลลิเมตรเนาะ นักเรียนต้องแปลงก่อนค่ะ แปลงก่อนนะคะ แปลงจากมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตร อ่ะ ลองคูณกันเลยว่าจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ แปดคูณศูนย์ได้ ศูนย์ แปด ห้า สี่สิบ ทดสี่ แปด แปด หกสิบสี่ นะคะ เป็น หกสิบแปด ได้ละ ได้คำตอบแล้วนะคะ ได้ หกพันแปดร้อย แต่ยังไม่ตอบนะคะ อันนี้ยังเป็นหน่วยมิลลิเมตรอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงหน่วยให้เป็นเซนติเมตร จากที่นักเรียนรู้ว่า สิบ มิลลิเมตร สิบ มม.จุดเนี่ยนะคะ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้น ถ้าเราต้องการให้มันเป็นเซนติเมตรเนี่ย นักเรียนจะต้องนำมาหารด้วย สิบ นะคะ นำ หกพันแปดร้อย หาร สิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อ่ะ วิธีการหารง่ายๆ ตัดศูนย์ค่ะ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ให้เท่าๆกันนะคะ จะเหลือ หกร้อยแปดสิบ หารหนึ่ง ซึ่งมันก็คือคำตอบเป็น หกร้อยแปดสิบ นะคะ หน่วยก็จะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรนั่นเอง ถ้าเปลี่ยนเป็นหน่วยใหญ่จะใช้วิธีการหารเพราะว่าตัวเลขมันจะน้อยลงนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยอย่างเงี้ย ตัวเลขจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณนะคะ อ่ะ เราได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ใครที่ตอบมา หกพันแปดร้อย เนี่ย ถามว่าถูกไหม ถูกค่ะ ถูกแค่ครึ่งเดียวนะคะ ถ้าได้คะแนนก็ได้ไม่เต็ม เพราะว่านักเรียนไม่ได้ตอบตามที่โจทย์ถามนะคะ ได้คำตอบแล้วแต่ไม่ได้ตรงกับที่โจทย์ต้องการ เพราะฉะนั้นอยากให้มันตรงกับที่โจทย์ต้องการนักเรียนต้องดูหน่วยให้ดีนะคะ อ่ะ พอได้คำตอบแล้วนักเรียนก็ตอบเลยค่ะ ข้อนี้ ภารดี ใช้ไหมพรมนะคะเนี่ย เอาตรงนี้มาเขียนเลย ถักดอกไม้ ทั้งหมดนะคะ หกร้อย เขียนเป็นเลขไทยนะคะ หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการแสดงวิธีทำข้อสามและข้อสี่ ครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube ได้นะคะ หรือว่าทักมาหาครูส่วนตัวได้นะคะ สอบถามได้ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจส่วนไหนก็ให้สอบถามเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ